ยางโทษกลางทางบิบูจีหรือให้ปรกยำขี้เอ๊ะนี่มันขี้ใคร เอ็นโอ้ยาเทนมีตมอยู่ข้างในเหยียดแม่จำได้เวรกรรมหรือยำขี้เอง อันนี้ว่างเปรตไป ให้แกงเปือนไปเอ้ยเปรตมันจะน่านักหน้าโลดไหนเปียกนี่กับเรื่องเบือมันจะจะนักด้านน่ะเปียกกันตั้งดื้อเล่เล่เล่ จันจ้อนเลือดจ้อนเลยไว้ตำดีไว้ตีดำ ไว้ยาตำจัวไว้ยั่วตำจ้า จ้อนในร่างแต่ความดีจ้อนในตีแต่ความดังไอ้เรื่องเราเปียกป่าจ้าจีนกูเลย วันป่าจ้าจีนมึงเออ มึงแรงได้ป่าจ้าจีนแรงได้มึงตรงเตะกับไรตามเลยป่าจ้าจีนกูแรงได้ปี แล้วเมื่อเจอปีล่วงนี่ป่าจ้าจีนก็ว่าเปลือ แล้วมึงเจอเปลืออ๋อแล้วมึงไม่รู้จักกับกู ปูนแก้วดิ อ๋อปูนแก้วเออ ปูนแก้วป่าจ้าจีนก็ว่าเปลือปูนแก้วนี่ป่าจ้าจีนก็ว่าไอ้แปะกูนอ่ะอ๋อ กูเนี่ยไอ้แปะกูนเออ อ๋อรอยรอยรอยแล้วมันกำมืออื่นมึงได้เปได้เป ตาสมมติว่า วันพุธวุดปัน วันหัดวัดหัน วันศุกร์วุกจัน วันอาทิตย์วิดาตันมวยต้อยมวยต้วย กูเอกเกกอู แดงออกอาวุธดุดออกอาแวง แดงกวันโรกดอกกวันแจ้ง แดงเก้าลอยดอยเก้าเลง แดงเก้านะอะ ว่าแดงเก้า แดงแดง แดงปันปรือก็ว่าแดงเก้า แดงแดงเก้าเดาแกง พอแดงเก้าพอเดาแกงน้ำเงินต่อยมัดน้ำเงินตัดรา ว่าน้ำเงินต่อยมัด น้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินปันปรือก็ว่าน้ำเงินต่อยมัด <laughs> ปรือเบลอน้ำเงินนั้นไม่ยอมกวนโรก แหมมันป่าจ้าจีนป่าจ้าจีน ตาเหมือนเป็นอาหารเล่งได้ปี ตาจะมุดว่าก้าวปัดกัดเป้ายำรวมมิตรยิดรวมมัม ยำอ้อยแกรงแยงอ้อยกรำ ยำปูอยู่ปั๊ม ยำกุ้งทดหยดกุ้งจ้ำยำมีใจอ้อยยำมัดปลา ว่ายำมีใจอ้อย ยำ ยำยำยำปันปรือก็ว่ายำมีใจอ้อย <laughs> ปรือจีนไม่กินเมนูอัน จีนไม่กินยำมีใจอ้อยเออจอยมิ้นจ้องเหยียวอีตายอง แหม่มป่าจ้าจีนเปรตก็ แล้วมันเบลอจริงไหนเปียกนี่ เบลอจุดจุดเบลอได้แจ่มประเทศไทยเบลอเป็นตีหนึ่งก้องโลกอ๋อหรือที่นี่คำว่ากูเบลอร้องคำว่ากูเบลอแกจะลาดจังเลวไอ้นะมึงต้อยตีปุ่นแก้วจอยกูก้าวไปใต้ปนาแกงกับหรือที่นั่นด้านวันกันทีปะ จอยกูโกรธเลวว่ากูเบลอต้อยอินปุ่นแก้ว ให้กูก้าวไปตีหรือที่ตีมันไล่เรื่องจริงไอ้เปรต ก็ตั้งตีกับน้องซิง หรือที่ เติ้นว่าผมเบลอใจเล็กเดียว แล้วจอยเอาเออผมกับเติ้นมาตายปัญหาแกล้งกัน โอ้ยตายปัญหาแกล้งกับจานนู่นนะเออ นั่นด้านวัดกันเลยปะ เอาไหมถ้าเตือนว่าผมเบลอเตือนมาตายปัญหาแกล้งกับผมนั่นด้านวัดกัน เอา เล่ที่ว่านายเปียกมันมีปัญญาต่อเลยเอาอีตายไรตายมา ก็แรกผมตามง่ายๆก่อน ผมตามว่าตาสมุดผมเดินหรือที่เดินน้องจิ้งเดินปุ่นแก้วเดินเดินเดินไปพบใบพันกับใบยาโรยตังอยู่ คนจะลาดก็ตีเหลือกเอาใบไหน หรือที่เอาใบไหนหรือที่ เอาใบพันเลย น้องจิ้งเอาใบพันสิครับพี่เปียกไอ้ปุ่นแก้ว เอาใบพันเลย ตาโตปันนี้บอกได้คำเดียวหรือเบลอเม็ดวัดอ๋อ นี่แต่มันเบลอปรือไม่เบลอปรือคนตาเดินไปพบใบพันแล้วใบอร่อยเหลือกเอาใบพันแล้วเบลอตาย แล้วคนจะลาดก็เหลือกเอาใบไหนก็มาตั้งจ้องใบอะไร เหลือกเอาอยู่ไรที่ใบตั้งปบนี่ไม่ใช่ตั้งปอเคยตี ใช่ไหม เออฉันยอมเลยไปนั่งไป ไม่ไปดิหรือที่อาติวาโรเบลอได้ ตายตะโก้ก่อนอีตายได้เลยก้อนนี้ผมตายไอ้ยาขึ้นมาเลย อีตายว่าปรือ ก้อนนี้ ผมจะตายพอล่วงว่า ตาสมมุติมีพวกเมียกูนึง เดินเข้าไปในป่า และรวมกันทำกิจกรรมบางอย่าง ระหว่างที่หนังระหว่างที่ทำกิจกรรมนี้พวกอยู่บนเมียอยู่หลังไหว้พวกทำอยู่โยงโยงโยงพอทำเสร็จได้ลูกอยากทราบว่าพวกเมียกูนี่ก็ทำไรกันอ๋อ แล้วที่มันเอามาตามปลาตา ตามปือปนนันกงตรกปรกไม่ตรกปรกเลยดิแต่ถ้าหรือที่แก่งจริงหรือที่โตไม่ได้ว่าพวกเมียกูนี่ก็ทำไรกันที่พวกอยู่บนเมียอยู่หลังควายพวกทำโยงโยงโยงทำเสร็จได้ลูก อยากทราบว่าพวกเมียกูนี่ก็ทำไรกัน ก็รวมเพศกัน จัดตามบาตามบาบาจันก็ตบเบลือๆไปปนนั้นเนี่ย ก็รวมเพศกัน ตกไหมปิด แล้วไม่รวมเพศแล้วทำไรขึ้นเปล่านาย แล้วมันขึ้นเปล่าหรือ เห็นว่าพวกอยู่บนเมียอยู่หลังพวกอยู่บนก็พวกอยู่บนต้นเปล่าวันเลย แล้วเมียอยู่หลังเมียอยู่หลังเมียยืนใต้โคน คอยเก็บลูกเปล่าที่พวกปลิดตุ่มอ่ะ เห็นว่าควายพวกทำโยงโยงโยงกับพวกปรับขึ้นต้นเปล่าวันเลย ปรับขึ้นไปโยงโยงโยง แล้วทำเสร็จได้ลูกก็ลูกเปล่าอ่ะ เห็นไหมไม่ใช่อุบัติได้ตีนี่ไม่ใช่ตกปรกได้ตีเออฉันก็คิดไปตึงนู้นเวอร์ตึงนึกแต่เรื่องอุบัติอ๋อ แล้วฉันเก๊กไตจริงไอ้นายเปียกนี่ปั่นเรือโกรธเลยแล้วเออโกรธเลยแล้วเออกี่โกรธอีตายแล้วเด้ กูรักอีตายแล้วเด้ จัดกูมัดโยนกุดเลยอ๋อ จอยว่าบายอเด้ โกรธแล้วแล้วเออว่ากูรักอีตายเด้มันนี่ได้เมียแล้วเหรออัน เออ อ๋อนี่ปลำปลำหรือที่ไม่ใจแก่ตีรูปหรือว่าจันไม่แก่ตีเอ็นป้อมแรงตั้งไล่ตีแล้วไม่ดังนาม จันปลานี่ไม่ใจเปล่าไปหนังไปไม่ไปดิ หรือที่อาติวาเราเบลอเลย ตายตะโก้ก่อน อีตายว่าเปลือก็นี่ผมตายอยาก อีตายว่าปลืออะไรเอ่ยออกก้าสามตาลูกเคยอยู่บนหลัง จัดปลาได้เปรตได้เรามาตายอยู่ ไอ้ไรออกก้าสามตาลูกเคยอยู่บนหลังเอ้าตาหรือที่เก่งจริงหรือที่โตไปได้ไอ้ไรเอ่ยออกก้าสามตาลูกเคยอยู่บนหลัง อ่ะไม่รู้กันนั่นยอม ไอ้ไรออกก้าสามตาลูกเคยอยู่บนหลังคนคูดเปล่าน้อย แล้วคนคูดเปล่าปลือ ออกก้าในไร ออกก้าปลือคนคูดเปล่ากาก้าคนร่องก้าและคูดเต้แล้วมันไม่ออกก้าเออ โอ้เออจริง แล้วจ้ามตาจ้ามตากะตาคนร่องตาและกูดหนึ่งอันและจ้ามตา และลูกเคยอยู่บนหลังก็ลูกเคยโบกูดเลย อันจำไว้ตีหลังถ้าเคยตามมาได้เอ้ยโอกาจ้ามตาลูกเคยอยู่บนหลังโตไปเลยคนคูดเปล่า โอ้ลูกเคยอยู่บนหลังอันลูกเคยโบกูดเออ แล้วตาสมมติว่าแม่มึงกูดอะ ฮะ ว่าตาแม่มึงกูดล่ะวะ แม่แม่แม่ผมกูดแหละใจดิ ยี่ไม่อยู่บนหลังอ๋อ รือที่นี่ ได้แรงอกกู ไปนั่งไปไม่ไปดิ หรือที่อติว่าเราเบลอใจ ตายตะโก้กัน อีตายว่าปลือเลยก็นี่ผมตายอยากตีจุด อีตายว่าปลือ ผม อีตายว่าอีตามว่าเป็ดนี่ตำเปลือยก็เย้ย ฮะปะล่วง เป็ดตำเปลือยก็เย้ย ก็เลี้ยงตามพวกกระเทศกระร้อนให้มันกินอาหารในอุดมสมบูรณ์ให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่ถูกต้อง ก็มันก็เย้ยแต่วันเลยเป็ดปิด ไอ้ปูนแก้ว เป็ดตำเปลือยก็เย้ย ก็เลี้ยงตามพวกกระเทศกระร้อนให้มันกินอาหารไอ้อุดมสมบูรณ์ให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่ถูกต้องว่าปิดละ รู้แล้วว่ารือที่ตอบปิดมึงยังไงไปตอบตามมันได้เปลือ เอาไอ้ตอบอื่นเป็ดตำเปลือยก็เย้ยแกมันกินอาหารจูจิมาจิมาจิมาไอ้นั่นปุยไอ้เปรเดอร์ เป็ดเนี่ยกินปลือปุยอ่ะ แล้วเป็ดตำเปลือยก็เย้ยนั่นลงทุนมากแรงหรอก จอยเป็ดไตตำก็เย้ยไปต้องไปลงทุนเรืออันไม่ต้องไปลงทุนตามควายไอ้มัน ลงทุนน้อยว่า ลงทุนไรลงทุนมือนี่ มือเอาไปไหนเอาไปหนังกล้ำเลยแลสังเกตแลดีระวังที่หนังกล้ำเป็ดย้อนเคยใหญ่ขึ้นเรือใหญ่ขึ้นเรือใหญ่เด้ ว่างไปแล้วเคยใหญ่ลูกเคยใหญ่ ตุกเกกตาเล่นเลือดไปแล้ว อ๋อรอหรือที่กี่แปรจวดจก อันแกว่าเราแกไม่ก็ใหญ่เลยเลย มึงก็จะพูด อย่าเชื่ออาจารย์เออไอ้เปียงคนกาดุน แร่ไม่กาดุนปลือคนปี้ได้เอาแคว้นมาเอาก้องมาแคว้นดึมซึมตังโก แล้วว่ารวยได้โจ้เปียวมาแคว้นอยู่ นี่ปราวัดในเราที่ว่าหนังโคตรโคใจกางเกงเป็นเราอยู่นี่ ฮะว่าปราวัดในเราที่มึงแคว้นที่หนังใจกางเกงอยู่ดิ ไอ้นี่ไม่ใช่ปลา เดี๋ยวไอ้เลยไอ้นี่นักฟุตบอลแมนยู แล้วมึงแคว้นใจนักฟุตบอลแมนยูมึงจบทีมแมนยูไม่ กูเกลียดที่สุดเลย แล้วมึงแคว้นใจนักฟุตบอลแมนยู อ๋อแคว้นไว้ป้องกันปืนกูเลย แล้วมันป้องกันปืนได้เออนักฟุตบอลแมนยูได้ เนี่ยมันป้องกันปืนได้ปลื้อแล้วมึงไม่เคยได้ยินเออก็เล่นกันอยู่ลุย ว่าปลื้อนักฟุตบอลแมนยูนี่ตรวจมาร์กเลยยิงไม่เข้า กันยิงไม่เข้าก็แสดงว่ามันป้องกันปืนได้เลย ยิงไม่เข้าคือยิงไม่เข้าประตูไอ้เปรเดอร์ไม่ใช่ยิงไม่เข้านั่งเข้าเนื้อ แล้วไอ้รวยไรเปเอามาแคว้นอยู่ นี่ไอ้ไรเราที่เป็นกลมๆแว่นแว่นแววแววอยู่ปลาวัดในเรามันจุดตุกข้ามมัน ไอ้ไรนี่ที่กลมๆที่มึงมาแคว้นอยู่ไอ้นี่ไม่ใช่ปลา แล้วไอ้ไรเป็นจีดี แล้วมึงแคว้นไว้ตำโปมึงก็เป็นจีดีแคว้นเรียกว่าร้านนนจีนเดียว แคว้นไว้ตำไรเป็นจีดียิกแมงวันเนอะไม่ แล้วมึงแคว้นไว้ใจเป็นดีดีแคว้นไว้ป้องกันปี้กูเลย แล้วมึงป้องกันปี้ได้เป็นดีดีได้มึงอย่าลืมนะว่านี่ไม่ใช่จีดีธรรมดานะ และจีดีได้ไอ้นี่จีดีก็ปี้ดิ พอปี้มาแล้วมันได้ครบเลยป้องกันเราจากปี้อ่ะ ปี้ไอ้เปรเดอร์ไม่ใช่มาเป็นจีดีไอ้เปรเดอร์ไม่ใช่มาลูกวนที่ไปยิกก็ปี้อยู่ บ้าจริงไอ้เปรตที่กูเชื่อแล้ว แล้ววันนี้ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรหรือครับ ถึงได้เรียกผมเข้ามาในวันนี้ คือวันเดลุก วันนี้ก้าป้ากันหลาตะลุก วันเป็นที่บ้ากรรมเลย เป็นประจำเลยทุกวันเป็นที่มากรรมจึงมานี่จะต้องก้าวไปในป่าเพราะเตอร์นี่จะใกล้ร่างเป็นเรื่องเมื่ออาบแจ้งจันทร์วันเป็น อาจารย์ครับ ทำไมร่างกายของผมถึงเป็นเช่นนี้ครับและพ่อแม่ผมเป็นใครอาจารย์บอกได้หรือเปล่า ถ้าเจ้าตั้มว่าพ่อแม่เป็นใครผมบอกไม่ได้จริงๆลูกเออผมไม่รู้จริงๆและท่านอาจารย์ไปเจอผมมาชุบเลี้ยงได้ยังไงครับ คือบันเดลูกเออ ย้อนรอยต้นล่างไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วพอได้รับกินนิมนต์ให้ไปกวนน้ำพระพุทธบุญ ที่นครหลวงเมืองอนิรุทธ หลังจากเสร็จกินนิมนต์พอก็ตั้งใจจะเดินทางกลับไปยังสำนัก ระหว่างทางกลางไปหนึ่งพอไปพบเข้ากับเด็กทารกคนหนึ่งนอนจมกองเลือดร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล เกิดความเอ็นดูตรงท่านก็เลยเก็บเด็กคนนั้นกลับมายังสำนัก เอายาตะบุญไปมารักษาบาดแผลตามร่างกายให้และตัดสินใจจุบเลี้ยงเด็กคนนั้นไว้ในสำนัก และเด็กคนนั้นก็คือเจ้านี่เลยโลกจริงมานี่ พอพอเลี้ยงเจ้ามาได้สักระยะหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในสำนัก ทำไมครับหลวงพ่อ คือเมื่อร่างกายของเจ้าได้อาบแสงจันทร์วันเพ็ญก็ได้กลับกลายร่างจากเด็กทารกธรรมดากลายร่างเป็นเสือ มีลักษณะรุนแรงออกอาละวาดหลายกัดกินพี่น้องประชาชนระแวกวัดจนล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านเมื่อรู้ว่ามีเสือมาออกอาละวาดในหมู่บ้านก็พยายามตามล่าเสือตัวนั้นแต่ชาวบ้านไม่เคยได้รู้ว่าเสือตัวนั้นที่แท้จริงแล้วมาจากไหน คนที่รู้ความจริงมีเพียงคนเดียวนั่นคือพ่อ พ่อรู้ว่าเจ้าที่เป็นเสือที่ไปออกอาละวาดหลายกัดกินพี่น้องประชาชนในค่ำคืนนั้น แต่พ่อก็พยายามปิดบังข่าวนี้ไว้ ไม่บอกให้ใครรู้เพราะพ่อกลัวว่าถ้าชาวบ้านก็รู้ว่าเธอเป็นเสือที่ไปอาละวาดในค่ำคืนนั้นก็จะมารุมประชาทัณฑ์เธอ พอวันเพ็ญที่มากรำกลางล่างมาถึงพอเลยตัดสินใจพาเธอนี่แหละเข้าไปในป่า จุดประสงค์ของพ่อนั่นก็คือให้เธออาบแสงจันทร์วันเพ็ญแล้วก็ได้อาละวาดอย่างเต็มที่ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร พอทำมาบัดนี้เป็นระยะเวลาเกือบจะยี่สิบปีจนนายปุ่นแก้วนายเปียกเข้ามาอยู่ในสำนัก พ่อก็ได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้นายปุ่นแก้วนายเปียกพาสิงห์มณีเข้าไปในป่าทุกวันเพ็ญที่มากันเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสีย ให้เจ้าได้กลายร่างเป็นเสือและได้อาละวาดอย่างเต็มที่ อาจารย์ไม่ทราบจริงๆเลยครับว่าพ่อแม่ผมเป็นใคร และเพราะเหตุอันใดร่างกายของผมถึงมาเป็นเช่นนี้ เอาแต่เธออย่าคิดมากเลย ให้เธอคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอเนี่ย มันเกิดจากเวรกรรมหรือกรรมสัตว์ที่ติดตามตัวเธอมาและชาติปางก่อน เธอไม่ต้องคิดได้มากลูกนะคนเรามีกรรมติดตัวมาเกิดไป คนเราเลือกเกิดกันไม่ได้แต่ว่าเราเลือกอีเป็นได้ว่าเราอีเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนชั่ว เธอนี่ถึงร่างกายไม่เหมือนเพื่อนมนุษย์คนอื่นแต่เธอก็จิตใจประเสริฐกว่าเพื่อนมนุษย์อีกหลายคน เธอไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เอาละวันนี้ตะวันใต้บ่ายกลอยมามากแล้วเดินทางเข้าไปในป่าตะลุก เดี๋ยววันนี้เบอร์ดีกรรมแต่กวนไม่ตันการครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ครับไปโลกโชคดีครับ เออไปตาปุ่นแก้วเปียก ตามจิ้งมานี่เข้าไปในป่า กับเดี๋ยวผมตามน้องจิ้งมานี่ไปกับแต่ก่อนนี้ไปผมมีกับบทอาจารย์กวางตรงตามคำเลย ผมป้า นี่นายปุ่นแก้วกับบทเป็นกันก็ผมนายนั่ง อ๋อเตอร์นายนั่งกันกับ นั่งไอ้ไรนั่งปุ่นแก้วบากรายกับป้า นั่งเรื่อยก็นั่งปุ่นแก้วบากรายกูแก้งกับนั่งดงบางรักป้า นี่นั่งปุ่นแก้วบากรายกูแก้งนั่งดงบางรักกับแก้งนั่งกันดูไม่แก้งเป็นบวานกันนี่ป้า เรียกว่าเคยตุกบงก้ากันคนปรีดโปรโปร กับผมอีกกับบ่ได้อาจารย์กว้างนะครับเพราะว่าผมนี่จับจึงในพระคุณของอาจารย์เลยครับผมมาโยกอาจารย์นี่ไอ้เก้าคนบาทผมกินผมจับจึงพระคุณอาจารย์มาครับเลยครับผมมันมาเป็นศิษย์อาจารย์แล้วก็นานนักหน้าผมกลับเร็ว ครับ ผมกลับเลยครับผมไม่เก่าเคยครับ บงมาตีไปคุยครับ ตีเลยบง อีรกลูกกูเลยเปรต ออกมาเป็นศิษย์อาจารย์นักนักหน้าเมื่อถึงวันที่ต้องลา นั่งน้ำตาย้อยเลย อันที่จริงแล้วผมไม่อยากจะจากไกลเพราะห่วงใยประโยกี ตีจาระ อ้าไม่ผมเลยก็อีต้มน้ำร้อนให้ยามเจ็บกายเมื่อยปวด ไม่รู้เคยนวดกา อันที่จริงแล้วผมไม่อยากจะจากลาจึงอุตส่าห์เน้นย้ำอาจารย์เออเป็นคำกลอน เมื่ออาจารย์ท่านได้กวางกตัญญากว้างจิตและท่านอย่าเข้าใจผิด ท่านอย่าคิดว่าจิตร้อน ให้หยุดนิสัยและเจ้าเอ็นพอเป็นนอนอย่ากินก่อนฉันเป็นเดปัดเดนได้จี ให้บิณฑบาตและกวาดวัดปฏิบัติธรรมะ ให้บิณฑบาตและกวาดวัดปฏิบัติธรรมะมาติการตองมัง จะจนอย่างวังอีจวดปี คนก็วัดอะไรก็ว่านี่ใจไม่ดีอย่าชวนจีเล่นกรอกเล็กและทันอย่าแควกวานเด่น จัดเปรต จันนึกว่ามันนี่ดีอยู่รักตัวกันแล้วเปรตได้ปี้ตังวัง จัดลูกศิษย์บ้าบ้าวันนี้ไว้ตำไรยิงจวดเลยนี่ อย่ายิงไอ้โจกปุ้มเด่นเออ เด่นตายายจันบุรีได้ประครูเนี่ย ว่าว่าป้อมไปก่อนอาจารย์เนอะ ไปนะ นายเปียกนี่ก่อนมาอยู่วัดไม่รู้ว่าทำไรอยู่ไหนพ่อมือเออ แต่แรกผมเป็นหม้อ อ๋อนายเปียกนี่เป็นหม้อครับ หม้ออะไรหม้อต้มยารักษาไก่ตาย อ๋อนายเปียกนี่เป็นหม้อต้มยารักษาไก่ตายครับ ดีมายาเตอดีเลย เคยกินเข้าไปก็ไม่เกินสามวันเจ็ดวันเคยตายหรือก็เคยฝืนลบขึ้นมา นั่นครับ เตอได้ยาไหน ปี้ไอ้ผมนี่ โอ้ยาปี้บอกนี่ครับเป็นยาปี้บอกปี้มาให้สุดยาในความควันว่าไอ้เปล่าไอ้ไอ้เอาไปรักษาคนป่วย นั่น ครับ ต้มยาให้จันตะโมที่กันนั้น ปั่นเรือพอล่วงใกล้ตายไม่ จะเลี้ยวไปไปไอ้เปือนจันดูก็มีปัญหาอยู่ เอาหรือที่เยี่ยวไปไอ้เปือนหรือที่เออ แล้วเปือนเต้นเจอเปลือ อ๋อแล้วมันต้องรู้เจอกันกัน ต้องรู้เลย พี่มาก้าวควันพุ่มไหวภาวนากาตาเลยอกเจอผู้ป่วยคนต้มยาไม่อันไม่ไอ้ แต่ยายผมต้มยาก็บอกมาแต่ว่าเคยเคยตาย มันต้องรู้เจอกันกันเล่าบ่ทีเว้ย เปลี่ยนก็จัดเปรตรู้เจอกันเลยไม่รู้ นี่ใกล้ๆตายหรือที่ รู้เลยอย่าบอกเคยนะครับ ใกล้ๆตายอ่ะ จานหรือที่กันอย่าดังเลย ตายจริงเออ ไม่แกล้งเลยนวลเวทเวทนี่ ตายจริงเออ ต้มยาให้กันนะยาเลย ยาใกล้ตายใกล้ตายเลย เห็นว่าเป็นหม้อต้มยารักษาใกล้ตายไอ้นี่ผมออกผมนี่ แต่มาบาปได้โรไปหรือที่ใกล้ตายหอยเปรต ท่านอาจารย์มาพำนักปักอยู่กุฏในที่สุดสิ่งมานี จากแต่ตีตราละ นำตรองปีละปากกายใบหน้ามาบุกเข้าป่าตามคำ นั่นหรือประโยคี โอ้อนิจจาเราเกิดมา โอ้นี่หรือไรแม่ปอ อนิจจาเราเกิดมาไรแม่ปอน้ำตาคลอเมื่อนึกแม่ นึกแล้วไปบัดสี แต้มร่างกายพิษมนุษย์รุดอัปรีไม่รู้ตีคนรื้อเสือ นึกแล้วเลือใจ เย่อยังยกมาแรงเต่าการาปาต้องยอมรับในชะตา ดังว่าไม่ นำตร่องปีมาเลียวลัดตัดผู้ไร โอ้นำตร่องปีเลียวลัดตัดผู้ไรจะตั้งนิยายจึงมานี่ โอ้ตั้งไว้ที่วัดว่า
โอ้ตั้งนิยายจึงมานี โอ้แล้วตั้งไว้ตีวัดว่า ที่กลางป่าแห่งหนึ่ง องค์หญิงกนิการาธิดาแห่งนครเวียงสุวรรณกำลังปรึกษากับพี่เลี้ยง ทำไมองค์หญิงกนิการาธิดาแห่งนครเวียงสุวรรณถึงต้องมาอยู่ที่กลางป่า พี่น้องอยากรู้สนใจในนิยายติดตามเดชสมิงสาบสิงดงต่อมาครับ จะกล่าวข้อกนิกาธิดาทวัดเรมนิราชจากปารา นึกแล้วน่าสงสาร พร้อมเทโนเลโยตาปากายการจุมปาบานต้องจากเกต โอนี่หรือนิเวศวัง โอเพราะตั้งคันไรสามี แล้วทองเอ้ยทองเอ้ย เพราะตั้งกันไรถ้ามีเกิดเรื่องตีท่านประลาดหมดบุญปาดแล้วกันเด้อ นึกแล้วน้ำตาลัง ตุกบิดาเนรเทศจากเกตวังเมฆรอยจังนึกแม่ ต้องหน้าป่าเจ้าใจ พี่ทองคะ เจ็ดวันเต็มๆแล้วนะคะที่เรามาอยู่ที่นี่
ครับ เจ็ดวันเต็มๆเลย ที่องค์หญิงกนิกานี่ตกเดรเทศออกมาจากนครเวียงสุวรรณ เพราะว่าองค์หญิงกนิกานี่ตั้งตรงโดยไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้ององค์หญิง
ถูกต้องแล้วค่ะพี่ทอง
กับผมยังสงสัยอยู่เลยว่าพันปรือองค์หญิงกนิกาได้ตั้งท้องโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้อง เออแล้วผมยังสงสัยอยู่เลยองค์หญิงบอกหลายพวกเราเข้าใจดี
คืออย่างนี้ค่ะพี่ทองพี่แก้วพี่โท ย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว น้องได้มีได้สุบินนิมิตฝันไปว่ามีเทพบุตรรูปงามองค์หนึ่งเข้ามาหาน้องในห้องบรรทม ได้เกี่ยวพาราสีน้องจนเราเกิดความรักต่อกัน และได้มีสัมพันธ์สวาทกันในค่ำคืนนั้น และเมื่อตื่นบรรทมมาน้องก็มีอาการแปลกๆได้เดินทางไปให้แพทย์หลวงตรวจดูพบว่าน้องนี่เกิดตั้งครรภ์ เมื่อนำเรื่องราวไปกราบทูลองค์เสด็จพ่อแล้วองค์เสด็จพ่อไม่เชื่อองค์เสด็จพ่อเนรเทศน้องออกมาจากนคร
โอ้ นี่ถ้าเด็กว่าเรื่องราวตั้งเม็ดมันเป็นปันนีนะพระเจ้าค่ะองค์หญิงกนิกา
ถูกต้องแล้วค่ะพี่ทอง แต่น้องต้องขอขอบคุณพี่ทองมากนะคะ ที่อุตส่าห์ติดตามมาอารักขาความปลอดภัยให้กับน้องถึงที่นี่
ไม่ปลื้อกับ องค์หญิงปลอดภัยอยู่แล้วตราบใดที่เราสามคนยังมี